อ่าเปลี่ยนปืนนะครับหนึ่งปืนหลัก สอง ปืนพก สาม มีดนะครับ อันนี้คือ setting ใหม่ คือทุกคนดูอ่าสังเกตเพดานข้างบนนะครับ ตอนแรกนี่มันคือแบบทึบไปเลยนะ พอเปิดอันนี้ปุ๊บ สว่างจ้าซะเหลือเกินนะครับผม คือดีขึ้นทันตาแน่นอน หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม Cp Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ตอนนี้ทางร้านจัดโปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ รีบไปจัดด่วนๆ ราคาดีมาก แล้วก็อย่าลืมตอนใช้บริการใส่โค้ด TGHAWKEZ ด้วยนะครับ ได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะ นอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีก มีทั้งเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant Overwatch อัปเดตซีซั่นห้าเข้าเกมแล้วนะครับ เติมผ่านร้าน Termcodgame ได้ราคาถูกกว่าเติมเองเช่นเคยนะครับ ตัว Black Sale เนี่ยถูกกว่าเติมเองเกือบ สามร้อย บาทเลยนะครับ
Skin Set Monster Energy Bundle ของ Call of Duty Black Ops หก ก็มีมาขายแล้วเหมือนกันนะครับ
ใครสนใจติดต่อได้ที่ Termcodgame เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม Call of Duty Black Ops หก นะครับเป็นอีกหนึ่งภาคนะครับที่ถามเรื่อง setting กับผมมาเยอะมากๆนะ วันนี้พร้อมแล้วครับที่จะมาให้ดู setting ที่ผมใช้นะครับ ปรับเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ ลองปรับลองใช้แล้วรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยโอเคระดับหนึ่งแล้วนะครับผมอันดับแรกนะครับมาดูกราฟิก setting ของผมกันก่อนนะครับ ตรงช่อง Display นะครับ เลื่อนมาตรง Ecosystem นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะปรับให้เราเป็นตัวนี้นะครับ ตัวกลางเราปรับเป็น Custom แล้วเราก็ off VSync ทั้งเมนูและ gameplay ออกไปเลยนะครับผม แล้วก็ตัว Custom Frame Rate นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จอใครนะ ถ้าใครจอ หนึ่งร้อยสี่สิบเหมือนผมเนี่ย ปรับให้มันเผื่อเกินไปสัก สิบถึงยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นผมก็ได้นะครับ ส่วนไอ้ตังหน้าเมนูก็ เก้าสิบ หรือใครอยากประหยัดมากๆก็ หกสิบ ก็ได้นะ อันนี้คือ frame rate หน้าเมนูนะ เวลาเราไม่ได้อยู่ในเกมนะ ส่วน focus mode นะครับ ภาคนี้มันก็มีขึ้นมาให้ผมปรับเป็นศูนย์นะ ซึ่งไอ้ focus mode เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเกมนะครับ มันเกี่ยวกับพวกโปรแกรมที่เราเปิดทิ้งไว้ข้างหลังเกมเวลาเราพับจอเข้ามาเฉยๆแค่นั้นนะครับผมมาต่อที่ Quality นะครับ เรื่อง Upscale นะครับผมใช้ตัว เอฟ เอ็กซ์ Cache เหมือนเดิมนะ แต่ว่าภาคนี้เนี่ยผมใช้ Strength ไปที่ ห้าสิบ เลยนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเล่น สิบ เท่าเดิมเนี่ยภาพมันมันไม่คมเท่าไหร่ ผมปรับ Strength ไปที่ ห้าสิบ เลยนะ แต่ว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่อง frame rate จริงๆนะครับ คุณสามารถภาคนี้นะใช้ NVIDIA ดี แอล เอส เอส เนี่ยเฟรมโคตรพุ่งนะครับ คือพุ่งถ้าผมปลดไอตัว limit เนี่ยพุ่งไป สองร้อย เลยนะ แต่ว่าอ่ามันจะมีเรื่อง Input lag อยู่นิดหน่อย ซึ่งถ้าใครไม่รู้สึกอ่ะก็ใช้ได้นะ ถ้าแบบว่าไอตัว cache เนี่ยมันทำให้ frame rate คุณพุ่งไม่พอนะครับ ไปใช้ NVIDIA ดี แอล เอส เอส ได้เลย แล้วก็ตัว Variable Rate Shading ผมเป็น on นะครับ แล้วก็มาเรื่อง texture กัน ตัว texture อันดับแรกเนี่ย อันนี้เนี่ยมันอ่าของผมเนี่ยมันปรับ low หรือ normal มันไม่มีผลนะ frame rate มันเท่ากันนะครับ เพราะว่าการ์ดจอมันทำงานแบบเรื่อยๆแล้วเห็นไหมทุกคน แต่ว่าถ้าใครอ่าลองลองปรับ very low ไปก่อนเลย ถ้าใครรู้สึกว่า frame rate มันนิ่งแล้วนะครับ ลองปรับ low มาเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่าภาพมันแบบไม่แหยงตาเกินไป คือเกม Call of Duty นะครับ ถ้าคุณปรับ very low เนี่ยมันแทบจะเป็นดินน้ำมันเลยนะ <laughs> ก็ผมปรับอ่า texture เป็น normal นะครับผม frame rate เท่ากันหมดเลย สาม ตัวนี้นะครับ ตัว high เนี่ยเริ่มกินแล้วนะครับ แล้วก็ Texture Filter นะผมเป็น low นะครับ Depth of Field off นะครับผม Detail Quality low นะครับ Particle Resolution อันนี้ผมเป็น very low เลยนะครับ Bullet Impact ภาคนี้ผมปิดไปเลยนะผมว่ามัน <laughs> มันไม่ค่อยช่วยอะไรแล้วนะครับผม Effect ก็ low นะครับ Shader Quality เป็น low นะครับ เห็นไหมครับ เราจะไม่เห็นสะท้อนอย่างนี้นะครับ ด้านซ้าย เฮ้ย อันนี้อะไร map map ผมจะดับอ่ะเนี่ย <laughs> รีบพูดก่อนแล้วกันนะครับ On Demand Texture Streaming เป็น Optimize นะครับ แล้วก็เรื่องเงาแน่นอนทุกคนเงาแสงเราปิดให้ low ให้น้อยที่สุดเลย very low off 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 low ไปเลยนะครับผม แล้วก็เรื่อง environment นะครับ เรื่องบรรยากาศนะ ก็ off off low low ไปให้หมดเลยนะครับผมยิ่งไอ้พวกนี้เนี่ยต่ำน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวอะไรเสียงที่อะไรวะ อ๋อ มันมีแบบดับด้วยเหรอ ห้องซ้อม โอเค เดี๋ยวเข้ามาใหม่ เจอกันทุกคนแป๊บนึง โอเค ผมกลับมาแล้วก็จบเรื่องช่อง Quality มานะ ต่อไปเรื่อง View นะครับ เอฟ โอ วี ผมเล่นไปเลยเต็มที่ร้อยยี่เพราะว่าภาคนี้ movement แม่งไวแบบไวชิบหายไวบอดนะครับ คือผมลองไปลองเล่นตัว ร้อยสิบ ร้อยสิบห้า แล้วนะ จะอ้วกนะครับผมภาพมันแคบไปเลยต้องเล่น ร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ เอ ดี เอส Field of View เป็น Affected นะครับ เราจะได้มองกว้างขึ้นมา แล้วก็ตัว Field of View ของปืนนะครับ ผมเป็น Default นะ แต่ถ้าใครอยากให้ปืนมันเล็กลงนะครับ ก็ปรับเป็น Wide ได้ ต่อไป Camera นะครับ World Motion Blur ปิดนะครับผม อันนี้สำคัญมากสองอันนี้ต้องปิดนะ ไม่งั้นเล่นนี่มีอ้วกนะครับ ปืนมันเบลอ ส่วนเรื่องเสียงนะครับทุกคนภาคนี้ก็เหมือนเหมือนภาคเดิมแหละ ไม่ว่าจะเป็น setting เสียงไหนนะครับ เสียงตีนก็เชี่ยเหมือนเดิม <laughs> ยิ่งภาคนี้มันมี perk นินจาที่ทำให้เสียงตีนเนี่ยวิ่งเบาอยู่แล้วนะครับ คือเกมเขาเนี่ยมันเป็นเกมที่มีเสียงแบบบรรยากาศเกมเยอะระบงระเบิดเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดนะครับทำไม่ยากมากนะครับที่จะฟังเสียงเท้าให้มันชัดนะครับ ผมก็ตัว mic นะภาคนี้ผมใส่เป็น headphone bass boost นะครับ ผมรู้สึกว่าพอใช้ตัวนี้เนี่ยเสียงทุ้มที่มันเป็นเสียงเท้าเนี่ยมันชัดขึ้นมา นั่นแหละก็ <laughs> ช่วยได้นิดเดียวแต่ไอ mono audio อย่าไปเผลอเปิดมานะครับผม อันนี้ปิดไปนะ ต่อไปแวะมาหน้า interface แป๊บหนึ่งนะครับ เรื่อง ping เนี่ยก็ยังมีคนถามอยู่นะ เรื่อง ping นะครับ นี่เลยเปิดตรงนี้ เอฟ พี เอส Counter Server Latency แล้วก็ Packet Loss แล้วก็อุณหภูมิการ์ดจอนะผมเปิดอยู่ สี่ ตัวนี้นะครับเนี่ยมาช่อง Interface นะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ Telemeter แค่นี้เลยนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องใหม่ๆที่ทุกคนต้องปรับในภาคนี้นะ อันนี้ผมแวะ sens เมาส์ให้ก่อนที่ผมใช้นะ ณ ตอนนี้นะผมว่าผมได้เปลี่ยนแน่นอนนะครับ เมาส์ sens ผมใช้อยู่ ห้า นะครับ เอ ดี เอส ผมใช้ ศูนย์จุดหก นะ ก็ยังรู้สึกว่าจังหวะเป้าหลุดเยอะอยู่ดีนะครับภาคนี้ เดี๋ยว sens นี่ผมมีอัปเดตแน่นอนนะครับเรื่อง sens เมาส์ แล้วก็เรื่อง keybind นะครับอ่ะอันดับแรกอ่ะเรามาดูหน่อยว่าผมจะพาปรับอะไรนะ ภาคนี้เราสามารถเอามีดออกมาถือได้แล้ว ซึ่ง พี ซี นะครับ มันมีปุ่มเหลือเฟือที่คุณสามารถจัด keybind ให้มีดออกมาได้ ปกติมีดภาคนี้นะครับ คุณต้องกด melee ค้างหรือกดปุ่ม V นะที่เป็น default มีดมันถึงจะออกมานะครับ ซึ่ง delay เนี่ยโคตรนานทุกคน แต่ถ้าเป็นเราปรับมาเป็นแบบว่า shortcut เลขสามแล้วนะ อันนี้ผมใช้เลขสามนะ เหมือนแบบเกม เอ พี ทั่วไปเลย แล้วถือ melee จะเป็นเลขสามนะครับ มันจะเร็วมากเลยทุกคนยิงเสร็จ แล้วแบบผมใช้บ่อยมากนะครับ แบบมันเราออกจากจุดได้เร็วมาก ถือมีดมันวิ่งเร็วที่สุดแล้วนะครับ เป็นอาวุธที่ถือแล้ววิ่งเร็วที่สุดนะ มาดูกันนะครับว่าผมปรับยังไงนะอ่าแล้วเรา search ไปเลยครับ melee แล้วเรามาตัวนี้ก่อนนะครับ Dedicate Melee Weapon Activation นะครับ เราปรับเป็น Dedicate Key Bind อันนี้จะทำให้เราสามารถ set key ของอาวุธ melee ออกมาได้นะครับ เสร็จแล้วเรากดกลับไปทีนึงนะครับผม แล้วเราก็ search เมื่อกี้นะครับ melee แล้วมาที่ Switch to Melee Weapon นะครับ เราใส่เลข สาม ไป แต่ว่าเลขสามเนี่ยมันจะไปทับ Kill Streak นะครับ แล้วก็ไปดันเลข Kill Streak ให้เป็น สี่ ห้า หก ถัดไป อ่ะเดี๋ยวให้ดูของที่ผมใช้นะ score streak พูดผิดทุกคน <laughs> ภาคนี้เป็นสกอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวสกอร์เห็นไหมเดี๋ยวผมดันไปจากอันนี้มัน สาม สี่ ห้า ใช่ไหมผมก็เป็น สี่ ห้า หก นะครับ เลขเราเหลืออยู่แล้วนะทุกคนก็ใช้ไปเลย พอเราได้ปุ๊บนะครับผมก็ชิลเลยทุกคน ยิงแล้วแบบ ไม่เพลินจริงทุกคน <laughs> แล้วผมใช้ก็บ่อยแล้วมันใช้ได้ดีใช้ได้ดีจริงๆนะครับ แล้วเราก็ได้ถือมีดที่แบบเดี๋ยวพอได้ใช้ skin นะบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับ ถือมีดวิ่ง ต่อไปนะครับ เรื่อง setting ของภาคใหม่เรื่อง movement นะ ผมมาที่ การนอนก่อนแล้วกันนะครับ Prone Behavior ผมเป็น go to นะ ไอ้ go to เนี่ย มันจะทำให้เราเวลากดนอนนะครับ ถ้าเราเผลอเบิ้ลอ่ะ มันจะไม่ลุก เราลุกคือเราต้อง sprint วิ่งออกไปนะครับ ซึ่ง ทุกคนน่าจะเล่นแบบนี้อยู่แล้ว ถูกไหม <laughs> แต่ภาคนี้เนี่ยมันมันจะมีอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> อันนี้คือแบบ movement ที่ไม่ไม่ไม่ชอบต้องการให้มันเกิดขึ้นเลยนะครับ ไอ้พุ่งซ้ายพุ่งขวาเนี่ย ภาคนี้เนี่ยมันจะมี movement ใหม่อยู่ที่แบบเราสามารถสไลด์แล้วนอนแบบว่าไร้รอยต่อเรียกอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยทุกคน เนี่ยเราสาสามารถสไลด์ไปอย่างนี้แบบ <laughs> แบบนี้ได้เลยนะครับ แบบเริ่มผมเริ่มทำติดเลยนะแม่งทำบ่อยมาก เพราะว่าภาคนี้เนี่ยมันโดดไปดันไม่ work ครับ เวลาโดดทุกคนเป้ามันเด้ง ไม่ว่าคุณจะใส่ของแต่งใส่ perk ไปแบบช่วยแค่ไหนแล้วนะครับ ยิ่งคนเล่นเมาส์เนี่ยคือเป้าหลุดแน่นอนเวลาแบบโดดไปดันคนนะครับผมดู <laughs> เป้าเด้งแบบแรงมากนะครับภาคนี้ แล้วก็เรื่องอ่ะเรื่อง sprint นะครับ movement ใหม่ดีกว่า sprint assist นะครับตอนแรกนะผมลองเปิดไปเล่น on นะครับแล้วรู้สึกว่ามันมีอ่าการเคลื่อนไหวที่ไม่ต้องการเยอะเกินไป แต่ถ้าใครที่เล่น auto sprint มากับ Warzone อยู่แล้วเนี่ยก็เปิด on ไปนะครับมันมันคือเหมือนกันแหละ แต่ว่าผมรู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยไอ้ movement ใหม่เนี่ยมันลั่นชิบหายเลยทุกคน ผมก็เลยปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ไอ้พวก movement ใหม่อันนี้ที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยผมแนะนำว่าปิดไปนะมันคือการที่ อ่า เอ ไอ เนี่ยมันจะแบบหมอบให้เราปีนให้เราคลานให้เราสไลด์ให้เรานะครับ อย่าหาเปิดเลย <laughs> ส่วนไอ้พวกนี้ที่เหลือนะครับที่ไม่ใช่ prone behavior เนี่ยมันก็คือ default ที่ทุกคนมีเหมือนกันนะ ซึ่งผมก็ใช้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญของการสับปืนนะครับ เราพิมพ์ไปเลยครับผมตรงหน้า setting นะ set ครับผมมันจะไปที่หน้านี้นะครับ ก็คืออันแรกเนี่ยคืออาวุธหลัก อันที่สองคืออาวุธรองนะ ให้มาปรับตรงนี้เป็นเลข หนึ่ง สอง นะครับ มันจะอยู่บนสวิตช์ melee นั่นแหละครับผม แวะมาตรงนี้ครับผม previous weapon นะครับ เรากด delete ไป อันนี้มันคือมันใช้ ลูกกลิ้งเปลี่ยนอาวุธปืนนะครับ ซึ่งลูกกลิ้งคนเล่นเมาส์นะครับแม่งลั่นบ่อย เอาออกไปเลยครับผม ไม่งั้นมันลั่นสับปืนมั่วซั่วให้เรานะ แล้วก็อีกหนึ่ง setting เรื่องอการลูกกลิ้งลั่นนะครับผม เราพิมพ์ไปคำว่า next นะครับเรามาที่ next weapon ตรงนี้นะครับ ก็กด delete ทิ้งออกไปด้วยนะครับผม เท่านี้นะครับ ลูกกลิ้งเมาส์เราจะไม่ลั่นแล้วเวลาเรากดเปลี่ยนปืนนะครับ หนึ่ง ปืนหลัก สอง ปืนพก สาม มีดนะครับ อันนี้คือ setting ใหม่ มีดแน่นอนทุกคน อย่าลืมสับออกมาวิ่งนะครับ ของดี อันนี้คือฟิลเตอร์ที่ผมใช้ล่าสุดนะ ดูครับทุกคน อันนี้คือแวะพาแวะ อันนี้คือพาแวะในบ้านก่อน ซึ่งจริงๆ Black Ops อะมันเป็นเกมที่ดีไซน์เรื่องแสงมาดีนะ ไม่เหมือน Modern Warfare แบบที่แม่งแบบมุมมืดคือมองไม่เห็นเลย อ่ะ อันนี้คือทุกคน อันนี้คือฟิลเตอร์ที่ผมใช้นะครับ เนี่ยภาพเป็นไง แบบมุมมืดคือแทบไม่มีนะครับ คือทุกคนดูอ่ะสังเกตเพดานข้างบนนะครับ ตอนแรกนี่มันคือแบบทึบไปเลยนะ พอเปิดอันนี้ปุ๊บ <laughs> สว่างจ้าซะเหลือเกินนะครับผม คือดีขึ้นทันตาแน่นอน คืออันนี้คือปรับแค่เร่งสีให้มันสดแค่นั้นเลย มาดูกันผมใช้อะไรนะครับ อย่าลืมนะใครที่ใช้ NVIDIA นะครับ ไปเปลี่ยนไปใช้ NVIDIA App ด้วยนะ มันจะเป็นฟิลเตอร์ตัวใหม่อันนี้นะครับ พอเราลง NVIDIA App ใหม่นะครับ ก็มาที่เกมฟิลเตอร์ตรงนี้นะ กด Alternate เอฟ สาม นะครับผม แล้วก็มาที่ตรงนี้ได้เลยทุกคน อาร์ ที เอ็กซ์ Dynamic Vibrance นะครับ อันนี้คือตัวฟิลเตอร์ใหม่ของแอปนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เซตตามผมได้เลยนะ ที่เป็นแสงตามนี้นะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าหนักตาหน่วงตาก็ลดไอตัวไอ saturation boost นะครับ ลงมาสัก หกสิบ นะ แล้วก็ intensity ผมใช้ ห้าสิบหก ตามนี้ได้เลยนะครับ ก็ลองไปใช้ดูก่อนนะครับ ฟิลเตอร์นี้ก็เป็น setting แรกคือปรับแค่นี้เลยทุกคน ไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มละ ก็น่าจะประมาณนี้น่าจะครบแล้วนะ ทั้ง setting ภาพนะครับ setting key sens เมาส์นะครับผม แล้วก็เรื่องฟิลเตอร์ ใครมีอะไรสงสัยติดตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างเดี๋ยว จะมีทั้งช่องแชทช่วยแล้วก็ผมไปช่วยตอบให้นะครับผม และคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับ Call of Duty ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม <laughs> แวะมาดูผมไลฟ์สตรีมบน Twitch ที วี และ YouTube ด้วยนะครับ สตรีมทั้งสองช่องทางเลย เดี๋ยว Warzone มาเนี่ยจัดหนักจัดเต็มกันเลยครับผม